ซึ่งวันนี้ครับแขกรับเชิญของเราถ้าบอกว่าเป็นนักร้องศิลปินซูเปอร์สตาร์ระดับตำนานเป็นนักแต่งเพลงมือทองเพลงเขาดังเปเลี้ยงขึ้นมาเต้นกนทั้งประเทศร้องกันได้แน่นอนนะฮะและดังถึงขนาดที่มีการซื้อลิขสิทธิ์ไปทำในหลายเวอร์ชันหลายภาษานะครับความรักของเขาก็เหมือนกับพรหมลิขิตชักพามาเห็นหน้านตั้งแต่วันแรกรู้เลยนี่เมียผมแน่นอนจนได้แต่งงานกันจริงๆนะฮะแต่อยู่ดีๆในช่วงที่ผ่านมาไม่นานนี้ มีกระแสข่าวโอ้โหดราม่าเป็นไวรัลดังเลยว่ารักร้าวเกี่ยวกับเรื่องของความนอกใจวันนี้เคลียร์ให้ทุกประเด็นกับผู้ชายคนนี้อยากรู้ว่าเป็นใครไปดู MV เลยครับ สวัสดีครับการเปิดตัวอีกหนึ่งครั้งยังยิ่งใหญ่เลยค่ะแล้วสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยไปที่ไหนจะทะเลาะกับแม่บ้านเสมอของกุทธิ์ติ๊อันนี้ไปด้วยแต่จริงๆแล้วรู้สึกว่าพอพูดติชิโร่มันไม่ครบกันเขาตชิริกก่อนหรือใช่ใช่ตัวตชิริกโตชีริกตชีริกติชิโร่แล้วคิดถึงเวทีคอนเสิร์ตจังเลยอ่ะคิดถึงมาพุทติ์ โอ้ตอนนี้ผมตั้งแต่มีโควิด1 9ผมสบายือเลยฮะตกงานร้อยเลยครับทับไม่มาบาร์ไม่เปิดคอนเสิร์ตไม่มีโอแต่จะอยากจะบอกว่าเอาแค่เช็ดเมื่อกี้เนี้ยใช่ในตรงสตูดิโอเราครื้นขึ้นมาแบบจริงๆ energy พลังงานมันมาเลยอย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นกันแต่ละเพลงแต่ละเพลงคือเพลงที่มาจากรากาศพี่ติ๊กทุกเพลงเลย ใช่ครับพี่เขียนเองจะเขียนเองครับฉพาะเนื้อดนตรีด้วยครับทำนองด้วยทำนองด้วยอย่างบางเพลงอย่างเช่นเพลงเปลืองน้ําตาอย่าทําให้เห็นใจเ่ยเล่นทุกเครื่องมือเลยครับอดเปลืองน้ําตาชอบมากชอบมากนะคะตอนนั้นบ้ามากครับบ้าของพี่บ้าไปชอตเขียนเพลงทั้งหมดกี่เพลงครับพี่ซิผมคิดว่าประมาณ300เพลงได้ครับ